อีกแบบหนึ่งนะ บ้านหลังนี้
แบบ นั่นนะ
อันนี้นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าไอ ค่ะ Good morning ส่วนพี่ออมสินยังนอนอยู่เลย ตอนนี้เรามา road trip ใช่ไหม
วันแรกการ road trip
Road trip เชียงใหม่
เราจะไป
เย้
road trip เชียงใหม่กันเย่
เย้ อันนี้จะเป็น ขับรถไปเชียงใหม่ครั้งแรกของพี่ออมสินกับน้องไอเลยใช่ไหม
อย่าว่าแต่ของเด็กเลยของผู้ใหญ่ก็ครั้งแรก
อ๋อของพ่อแม่ด้วยใช่ไหม
ใช่
เพราะปกติเราก็จะ ขึ้นเครื่องไปใช่ไหม
ใช่
อ่า <laughs> อะไรเอ่ย
เป็นมา แล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็เช้ามากๆเลย 7:20 เราอยู่ที่ ถนนเลี่ยงเมืองนครสวรรค์แล้วนะ ออกมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เด็กๆก็มาทั้งชุดนอนแบบนี้แหละ พี่อมสินก็หลับอยู่นะ
วันนี้วันแรกไปไหนก่อนเป้าหมาย
วันนี้วันแรกเป้าหมายเราจะไปบ้านยายๆก่อนนะคะ จะไปพักที่บ้านยายๆ1คืน
สุโขทัย
ใช่ จะไปแวะพักที่สุโขทัย เพราะว่าเราเดินทางกับเด็กเล็กๆอ่ะ เราจะพยายามแวะพักให้เยอะหน่อยนะคะ เขาจะได้แบบว่า ไม่รู้สึกเครียดจนเกินไป แล้วก็ไม่งอแงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเชียงใหม่
ใช่ เพราะพรุ่งนี้ต้องเดินทางไปเชียงใหม่ต่ออีก แต่ละวันก็จะมีแบบขับรถนั่งรถเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเด็กเขาจะแบบเพลีย แล้วก็เดี๋ยวจะงอแงนะ
อุ้มยังไงล่ะ
ปะอุ้ม มาถึงแล้วถึงบ้านยายๆ
วันนี้บอกว่าให้เอาไก่
ตอนนี้อยู่ไหนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่บ้านยาย
ตอนนี้อยู่บ้านยายๆหรอ แล้วอันนี้เดินมาดูอะไรคะเนี่ย
เดินมาดูไก่ค่ะ
มาดูไก่ใช่ไหม มาถึงก็จะดูไก่เลย
ล่าไก่ล่าไก่
ไหนพาไปดูซิไหน
นี่
ไก่
เอาไดโนเสาร์ไว้คูไก่
<laughs> ฮะ มาถึงก็มา ดูไก่เลยเหรอ
no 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 หนีแล้ว
เขาหนีเราไปแล้ว
หนีแล้ว เขากลัวไดโนเสาร์ไอเปล่า
แล้วนี่เป็นรางไก่
เล้าไก่ใช่ไหม
ที่จะ แล้วไก่ที่ยายทำ
โอ้ยมีไข่ด้วยไอ
อุ๊ย อ๋อไอออมมีแม่ไก่อยู่นี่ไง
เฮ้ยอยู่นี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 ่ไก่ฟักไข่อยู่นี่
เห็นแม่ไก่ไหม
นี่นี่นี่ไข่อยู่นี่
มีไก่ฟักไข่อยู่
ใช
นี่ไข่อยู่นี่นี่เยอะแยะเลยนี่
่ นี่มีไข่อยู่ในนี้นะใครอยากเก็บไข่
ทำเป็น หนูค่ะหนูออมสินอยากทำ
อืม ไหน
เราเก็บไข่แล้วเอามาทำเป็นไข่ดาวได้
ไข่
อ๋อโอ
และ
ดาวโอ้
เค
นี่เป็นอาหารที่ยายเอาไว้ให้
โห
นี่
ไก่กิน
อ๋อ นี่คือไก่กินใช่ไหม
อะไรอ่ะ
หืม
ฮะ
นี่ลูกอะไรอ่ะ
อันนั้นคือเรียกมะขามลูก
อันนี้มะขาม
มะขาม
ชามารีน ดูนี่
นี่ดูดูดู ดู ลูกใหญ่มากเลย โอ้โห
เย้
นี่ไข่เต็มเลย เพิ่งออกจากแม่ไก่เลย
ระวังหน่อย
ระวังระวัง โอ้โห เยอะมากเลย
ป่าเอาไปทำไข่เจียวกัน
บะอึมบะอึมบะอึม 9 10 ready?
ไอ้นี่
Ready ไออยู่ไหน
ไม่ได้แวะไหนใช่ไหม
อาจจะมีบ้าง อันนี้6 โมงเช้านะคะยังมืดอยู่เลยนี่ เรากำลังจะเริ่มเดินทางไป เชียงใหม่กันแล้ว
ใช่
<laughs> วันนี้คืนแรกเราจะนอนกันที่สวนป่าดอยบ่อหลวงนะ ใช่ไหม
ใช่
เย้เด็กๆพร้อมไหม
ข้าวค่ะ ตา
<laughs> ป้ายลุย
แล้วคนนี้พบไดโนเสาร์อยู่
เหรอวันนี้พกไดโนเสาร์มาหลายตัวเลย
แล้วนี่เป็นกล่องขนมที่ กินขนมได้
ที่ต้องมีติดไปอ่ะ ไป go ตอนนี้เริ่มเช้าแล้วนะคะ เราอยู่บนถนนบนเส้นอะไรนะเถิน
อืม
อำเภอเถินไป อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะคะดูนี่คือเส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางไป ยึกยักยึกยัก
ความเร็วไม่ได้
เราคิดถูกไว้ที่เรามาเส้นนี้
ไม่รู้
ข้างหน้ามีรถใหญ่
รถ โอ้โห
ยังไม่หมดความยึกยือ
นี่
ยังไม่หมดความยึกยือ
คือความยึกยือทั้งหมดที่เราจะต้องผ่านไป
อุ้ยถนนแบบเล็กมากแล้วก็ยึกยักยึกยักยึกยักอย่างเงี้ย นะคะถนนเขา เส้นเล็กเนาะ น่าจะเล็กกว่าเมื่อกี้ใช่ไหม น่าจะเล็กกว่าเส้นเถินที่เรามา
ก็สองเลนพอๆกัน
ก็สองเลนแต่เลนนู้นกว้างกว่าไหม โอ้โอ้ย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  แล้วก็มีรถใหญ่วิ่งนะเส้นนี้นะมีรถใหญ่ โอ้ยโอ้ย ไหมคะ
นะ
มัน
มันดีมันดี
<laughs> โตเกียวดริฟ
โตเกียวดิฟ
แต่ว่ามันยังไม่เจอชันใช่ไหม
ดิฟแล้ว ดิฟ
ยังไม่เจอเส้นชันนะยังไม่เจอ
ยังไม่ชัน
ที่ชันชันนะ ตอนนี้เราอ
มันไม่ค่อยมีจริงๆนะ
ยู่ที่ในตัวเมืองลีใช่ไหมหมอกอะทุกคน หมอกค่ะ ฟิน
เยอะ
มากๆของจริงคือ ถ้าเห็นกับตามันจะแบบ มันจะเยอะกว่านี้เนาะมันจะล้อมรอบเราเลยมันจะชัดกว่านี้อะ
มันจะชัดกว่า
ตอนนี้คือเราอยู่ท่ามกลางหมอกนะ
แล้วอังกฤษ
อากาศดีมาก จ๊ะ
กำลังเย็นสบาย
แล้วอังกฤษอันนี้ด้วย
อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นเตาเสร็จอาจจะมั่งคันหมากได้
ล้อมสินมองผ่านหมอกได้เหรอ
มีจมูกพิเศษ
อารมณ์คล้ายๆปลายเลยนะ
เนอะ
ดูดิอารมณ์คล้ายๆปลายนะ
โอ้ดูสิดูถ้ามองไปไกลๆ
ในเมืองอ่ะ
นะ
อะไรลูก ลูกสนเหรอ โอ้มันเจอลูกสนแล้ว อืม
And I found another one.
โอ้แล้วดู
Another one.
โอ้หลายลูกเลยเหรอ
I found one.
ถึงแล้วสวนป่าดอยบ่อหลวง นี่นะคะ คล้ายๆตรงที่ทำการป่าไม้ตรงนั้นเหมือนกันนะ ตรงที่เราไปเพชรบูรณ์นะ ว้าวนี่หน้าทางเข้านะคะ นี่ด้านนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ศูนย์ประชาสัมพันธ์เนาะต้องติดต่อที่พักก็ติดต่ออะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็ บ้านทรงเออันโด่งดังนะคะ นี่อยู่ตรงนี้เอง อยู่ข้างหน้านี่เลย
สวยมาก
เห็นสวยสวยมากเลยอ่ะ
แล้วมันจะมีสีขาด้วย นี่ค่ะตอนนี้รถถึงแล้วค่ะ รถมานอนรถบ้าน
ใช่ไหมตอนนี้เรามาเข้าห้องน้ำ
ถึงแล้วยังไม่หมดเลย
<laughs> นี่เรานอนรถบ้านนะ รถบ้านอยู่โซนนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินตอนบ่าย 2นะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงบ่าย 2หรอก แล้วเราไปทานอาหารกันก่อน
แสดงว่าเรายังไม่ได้เช็คอิน
ค่ะเอาไป
นี่ร้านอาหาร
มื้อแรกที่เชียงใหม่นี่
ใครถ่ายใครเนี่ย
เนี่ย ใครถ่ายใครเนี่ยมาไม่ถ่ายออมไงนะ
มันไม่ได้เอากระดาษมาหรือเปล่าคะ
มีไข่เจียวกระดาษ รู้กะเพรา ได้ซื้อมา
นะครับอันนี้เมนู
ถ่ายสิ่งด้วยได้ไหมอ่ะ
ข้าวไก่กรอบ
อ่ะออมสินออมสินออมสิน
นี่นะไข่เจียวของออมสิน
ยี
ครับ
ไข่ฟูฟู
อือหือ ไงอร่อยไหมกู๊ดเลยเหรออืม
เออค่ะ
เยี่ยม กินเยอะๆนะเดี๋ยวพาไปเล่นสวิงใหม่
ขอบคุณค่ะ
ต้องไปอีกรอบนะ เพราะว่าเมื่อกี้แสงมันเยอะ
เป็นไงกะเพรา
อร่อยอร่อย กะเพราร้านนี้อร่อย
อร่อยนะ
อยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงข้ามเทศบาลอะ
อืม
ฝั่งตรงข้ามเทศบาล
อยู่แถวแถวเทศบาลใช่ไหม
ใช่ที่เราไปกดตังค์เมื่อกี้
อืมอืมอืม อร่อยนะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวมันไก่ด้วย
เออมีหลายอย่างก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บก็มี
อืม โอเค เยี่ยม
รู้ไหมว่าพี่ถึงกี่ขวบแล้ว
กี่ขวบคะ
พี่เอาถึง6 ขวบ
6แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามาดูบ้านแบบอีกแบบหนึ่งนะ บ้านหลังนี้แบบนี้ก็สวยนะ ดูสิ
รองเท้า
ดูสิ มีข้างในนี่
โอ้แดดจัด
ก็กว้างอยู่
กว้างเนาะ
มีชั้นสองนะ ไปนอนชั้นสอง วิวดีเนี่ยดู นอนท่ามกลางสวนสน
อากาศก็ไม่ร้อนนะ
มีเด็กเดินสนุกสนาน
คือที่เนี่ยก็จะมีหลายโซนเนาะเป็นโซนบ้าน โซนรถบ้าน โซนกางเต็นท์ก็มีนะคะ นี่บรรยากาศอากาศดีมากเลย อากาศกำลังดี ต้นสน สูง นี่ไง อันนี้คือรถบ้านของเรา ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน นี่ทุกคนต่างพักผ่อน ดูวิวหน้าห้องของเราเอง สวยมาก
อันนี้ต่างหาก <laughs> นี่ เบอร์เกอร์
ยังไม่ได้ได้สักคู่ ไม่ใช่ก็โดนัทมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้นะ
นี่ของไอตรงนี้ไปแล้ว
โอ้ยเย็นน่ะหนาว
โอ้มันหายแล้วเนี่ยไอ ไม่ห่วงไม่ไอ
2 1 2อ้าไอใกล้แล้วเนี่ย
ไอจะชนะแล้วเหรอ
ปิ้น
เอาสปิน อุ้ย ใครกระเด็นเลยนั่น
ไอ
ไอกระเด็นตกไปตรงนู้นแล้ว
ตุ้ม
ไอเคียวสลัดเดินตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะ อาหารเช้าวันนี้เป็นขนมปังกับแยม ร้อนไหมพี่ออม แล้วก็มีอะไร ฮู้
Don.
ฮู้ฮู้ร้อนร้อนล่ะ
Jimmy. Mommy, do you like chocolate? Do
Yes.
you like this?
Yes. อ่ะ
Do you like strawberry jam?
Oh yes, yeah.
What about chocolate
อ่ะยกดื่มเลยก็ได้นะ
Milo jam?
อ๋ออ๋ออ๋อ no yucky.
Milo jam. ตัวหนึ่งนั่นก็คือ เด็กที่ออสลา
อืมไดโนเสาร์
อันนี้ได้ ไอ้ติดใจ ไอ้ติดใจแล้วมั้ง
ติดใจได้ สวัสดีครับ
ตอนนี้ 10 โมงนะ เราออกจากสวนป่าดอยบ่อหลวงแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่สวยมาก
สวยมากพักมา1คืนนะ แต่ว่า <laughs> เหตุเกิดเช้านี้นั่นก็คือ เราเผลอไป format วิดีโอ
วิดีโอเมื่อวาน
ไฟล์วิดีโอของเมื่อวานที่เราถ่ายไว้อะ
ถ่ายไว้ตั้งหลายอัน
ลืมอ่ะแล้วก็ format ลบออกจากเครื่องไปเลยนะคะ เพราะว่าคือตอนแรกคิดว่าเอาลงคอมแล้วเรียบร้อย แต่ปรากฏว่าเอาลงคอมเฉพาะรูป
อืม
แต่ว่าวิดีโอยังไม่ได้เอาลง ก็เลยยังไงล่ะ <laughs> คือ
ก็เลยเหลือภาพแค่นิดหน่อย
ใช่ก็เลยเหลือไม่เยอะนะคะ เลยเหลือวิดีโอนิดหน่อย วิดีโออาจจะบางส่วนอาจจะไม่ครบ นะ
แต่ว่าที่นี่โอเคเลย สวย
บรรยากาศอากาศเย็นๆ ชิลๆนะคะ
สวนสนเนอะไงก็สวย
ใช่ใช่สวยมาก คืนนี้เราจะไปนอนกันที่ หมู่บ้านนาเราใหม่เนาะดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ไปเลย
Let's go.
เนี่ยความชัน อ๋อตอนนี้คือชันนะ พามาดูหมอกยามเช้านะคะ